ขอบคุณที่พร้อมเสียสละ
ที่เข้าใจ
ขอบคุณที่พร้อมให้ความร่วมมือ
ขอบคุณ
ที่พร้อมอาสา
สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทย ในนามของคณะกรรมการสหภาพแรงงาน ขอขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อน ร่วมกับสหภาพแรงงานในการปกป้องผลประโยชน์ของรัฐวิสาหกิจ รวมถึงในการปกป้องสิทธิสวัสดิการ และเรื่องสภาพการจ้างของสมาชิก
ผมเองในฐานะของ ประธานสมาพันธ์คนงานรถไฟ ยินดีที่จะสนับสนุนและก็ช่วยเหลือ เพื่อที่จะให้กิจการของการรถไฟเนี่ยได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปและยังคงเป็นของรัฐต่อไป
และได้อยู่ร่วมกันมีจุดประสงค์อันเดียวกันคือต้องการให้รถไฟอยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไป
ในปีใหม่นะฮะใคร่ครวญทบทวนในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างสิ่งที่ไม่ดีก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและผมเชื่อมั่นในพลังของคนรถไฟว่าเราจะฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อนำพาการรถไฟของพวกเรานั้น ไปสู่เป้าหมายที่มั่นคงและยั่งยืนได้ และก็เชื่อมั่นในพลังของ คนรถไฟและครอบครัวว่ารวมถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างจริงจัง เราก็จะสามารถที่จะข้ามพ้นวิกฤตต่างๆไปได้
เรื่องการแปรรูปรัฐวิสาหกิจรถไฟจึงเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้ปกป้องต่อไปให้อย่างเหนียวแน่น ก็ขอให้ทุกคนได้เชื่อมั่นในตนเองอย่าดูถูกตนเองสามัคคีกันไปในปีปีต่อไปนั้น จะต้องเพิ่มพลังความสามัคคี ให้มากเพิ่มขึ้นและก็เรียกร้องสิทธิผลประโยชน์ที่จำเป็นเพิ่มขึ้นก็ขอฝากทุกท่านจง รักสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันความสามัคคีเท่านั้นที่จะทำให้เรามีพลังและประสบความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาก็ขอให้ทุกคนนำไปปฏิบัติและหากได้ปฏิบัติดังกล่าวแล้วขอชีวิตทุกคนจงประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปีและตลอดกาลสวัสดีครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุข